นอกจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย khon kaen จะมุ่งเน้นในเรื่องของการเสริมสร้างทักษะทางด้านวิชาการกฎหมายให้กับนักศึกษาแล้ว อีกทั้งยังมุ่งเน้นในเรื่องของการผลิตนักศึกษาให้มีนิติทัศนะรับใช้สังคมครับ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย khon kaen นะครับ ได้มุ่งเน้นเห็นถึงเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน เพื่อต้องการให้น้องๆหนูๆในที่ต่างๆเนี่ยให้สามารถเข้าถึงระบบการศึกษาได้อย่างทั่วหน้า ดังนั้นจึงมีโครงการดีๆที่ทำมารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับ ก็คือโครงการค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชนครับ โครงการนี้ครับจะเป็นการเข้าไปในชุมชน เข้าไปในโรงเรียนชนบท เข้าไปในโรงเรียนด้อยโอกาส เพื่อทำให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้มีโอกาสในการเข้าถึงระบบการศึกษาที่ทั่วหน้ากันอย่างทั่วถึงครับ วันนี้ครับเรามีตัวแทนจากพี่ๆจากค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชน วันนี้จะมาเล่าถึงความพิเศษความน่าสนใจของค่ายนี้ครับ ได้ข่าวว่าค่ายนี้จัดโครงการมาถึง สิบ ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับตัวแทนทางพี่ๆค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชนกันเลยครับ
เย้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ พวกเราจากค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชนนะคะ
จากสู่ชุมชนค่ะ
อ่าพี่ชื่อสุนันทาชัยกุลนะคะ หรือว่าพี่โซออยเป็นคณะกรรมการบริหารของค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชนค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ก็ชื่ออรรัตน์คงพยันนะคะเป็นอ่าเลขานุการค่ายค่ะแล้วก็เป็นฝ่ายอำนวยการของค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชนค่ะ
อืม ก็คือพี่ทั้งสองคนนะครับก็จะเป็นผู้ดูแลค่ายเนาะแล้วก็ถึงการดำเนินกิจกรรมในค่ายต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าค่ายเนี้ยจัดมาถึง สิบ ปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ที่มาของค่ายของเราใช่ไหมคะก็คือว่าคณะนิติศาสตร์ของเรานะคะก็เปิดทำการมาเป็นระยะเวลาก็สิบเจ็ดปีแล้วใช่ไหมคะก็จะมีชมรมนะคะที่ควบคู่มาด้วยกันเลยก็คือชมรมนิติศาสตร์สู่ชุมชนของเรานั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งนะคะชมรมของเราเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ที่มันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของคณะเลยค่ะพี่นาทีก็คือว่าทางเรานะคะก็คือมีวัตถุประสงค์ของค่ายก็คือให้นักศึกษาของเราเนี่ยไปเรียนรู้สังคมเรียนรู้ปัญหาจริงๆ
อืม
ที่เกิดขึ้นนะคะนอกห้องเรียนค่ะเพราะว่าห้องเรียนของเราเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีทั้งนั้นใช่ไหมคะก็เราก็เลยมีวัตถุประสงค์ของค่ายเพื่อให้นักศึกษาลงพื้นที่เรียนรู้ปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็เราจะนำความรู้เนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านคนในชุมชนด้วยค่ะเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้นักศึกษาของคณะนิติศาสตร์ของเราค่ะ
อืม อ่าฮะ ครับก็คือความรู้ในห้องเรียนความรู้ทฤษฎีเนี่ยมันคงไม่เพียงพอเนาะเราต้องไปลงพื้นที่จริงไปสัมผัสชีวิตจริงในชุมชนจริงๆเลยเราจะได้รู้ว่าอ๋อชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้นะใช่ไหมครับเราจะได้ไปร่วมเขาเรียกว่าอะไรอะแลกเปลี่ยนความรู้กับชาวบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วกิจกรรมภายในค่ายเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างครับอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็กิจกรรมของค่ายเรานะคะค่ายเราเนี่ยจะมีการจัดเป็นระยะเวลาห้าวันสี่คืนด้วยกันค่ะ
ห้าวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นห้าวันสี่คืนที่ค่อนข้างจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
อืม
<laughs> ก็คือว่าค่ายเราก็จะมีกิจกรรมก็กิจกรรมหลักๆก็คือเราจะลงพื้นที่มีเอ่อลงพื้นที่ชุมชนแลกเปลี่ยนความรู้ให้คนในชุมชนแล้วก็เป็นกิจกรรมปรับทัศนียภาพให้กับน้องๆโรงเรียน
อืม
บ้านสว่างโนนสูงค่ะ
ไปทำอะไรไปทาสีไปซ่อมหลังคา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือทางเราทำทุกอย่างค่ะ
เหรอครับ
<laughs> ทำตั้งแต่ทาสีเล็กน้อยจนทาสีหลังคาก็ก็มีค่ะ
เข้าค่ายห้าวันนี่ก็คือนอนกินอยู่ที่โรงเรียนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าเป็นเรื่องอาหารการกินนะคะเราก็จะมีการอ่าทำกับข้าวกันที่โรงเรียนค่ะแต่ว่าถ้าจะเป็นเรื่องของอ่าการอาบน้ำเรื่องของอ่าส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการติดต่อทางบ้านพ่อฮักแม่ฮักค่ะก็คือว่า
อืม บ้านพ่อฮักแม่ฮักนี่หมายถึงอะไรครับ
ค่ะบ้านพ่อฮักแม่ฮักคืออะไรคะพี่อ๋อย
ก็จะเป็นบ้านที่พ่อพ่อแม่แม่หรือว่าชาวบ้านหมู่ในหมู่บ้านที่เราจะเข้าไปอ่าปรับทัศนียภาพ
อ๋อ
ประมาณเนี้ยค่ะเราเข้าไปเราแบบไปขอแบบว่าขอพื้นที่
อ่า
อ่าในบ้านของของของพวกท่านนะคะแบบในในการทำกิจกรรมส่วนตัวธุระส่วนตัวของเราอย่างเช่นแบบว่าการอาบน้ำประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อก็คือบ้านของชาวบ้านนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วอยากจะบอกว่าค่ายเนี้ย ร้อยกว่าคนนะครับท่านผู้ชมร้อยกว่าคนนี่ไปขออาบน้ำในบ้านหลังเดียวไหมเนี่ย
คุ้ม ไม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มค่ะ แล้วก็เฉลี่ยไปในแต่ละบ้านค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ ก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นจุดเด่นของค่ายเหมือนกันที่แบบเราเข้าไปอาบน้ำเราเข้าไป มันจะเป็นการแบบเราเข้าไปทำความรู้จักกับพ่อฮักแม่ฮักก็คือเหมือนเราเข้าไป คลุกคลีกับชุมชนมากยิ่งขึ้น
เอ๊ะชื่อน่ารักมากเลยนะครับพ่อฮักแม่ฮัก
ใช่ค่ะ
คือเห็นบางบ้านนะกินหมูกระทะกันด้วยกินบุฟเฟ่ต์กันด้วยใช่ไหมครับ
enjoy กันสุดๆเลยค่ะในเรื่องแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นวันที่เราจะกลับใช่ไหมคะพี่แบม
อืม
ใช่ค่ะก่อน
คืนที่เราจะกลับเราจะมีการเข้าไปเอ่อรับประทานอาหารร่วมกับพ่อฮักแม่ฮักค่ะแล้วก็กลับโรงเรียนมาก็จะมีพิธีสู่ขวัญด้วยค่ะตรงนี้ก็เป็นการรักษาประเพณีด้วย
ครับ รอครับ โอเค คือนอกจากจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะปรับทัศนียภาพให้กับโรงเรียนนะครับให้ความรู้น้องๆ เห็นว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจคือกิจกรรมรอบกองไฟ การแสดงรอบกองไฟกิจกรรมกีฬาสี
อืม ใช่
อันนี้คือเราให้เอ่อชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
ก็ให้อ่าชาวบ้านเข้ามาแบบว่าร่วมกิจกรรมได้ค่ะเหมือนแบบมีพิธีรอบกองไฟเราก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาแบบอยู่ในในรอบๆของกองไฟแบบนั่งข้างเราแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้ประมาณ
มาร่วมแสดงได้ไหม
อาจมีค่ะแต่ว่า แต่ปีนี้จะเป็น
ต้องขอ
special หน่อยคือเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย
ใช่ พิเศษใช่
ดาราเหรอครับ
ใช่โอ้ยดาราจริงอันนี้ดาราจริงค่ะ
โอ้ยก็คือ
อันนี้ต้องรอติดตามนะครับ
อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ในในรอบกองไฟ เราก็อุ้ยกิจกรรมมันอุ๊บต้องอุ๊บไว้อะค่ะเพราะว่าแบบ
อืม
ก็
เพราะว่าน้องค่ายเยอะเพราะว่าเราเราเราไม่ได้บอกน้องค่ายไป
เอาเป็น
ใช
ไงเออเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่า
่ค่ะ
special ต่างกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรอดูสไปได้นะครับอ่ะแล้วอยากจะบอกว่าดำเนินค่ายมาจะเข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วเนี่ย
ใช่
คือมันนานมากเลยนะคือจากรุ่นสู่รุ่นนะแต่ก็ยังคงอยู่อยากจะบอกว่าปัญหาที่พบเจอ
ค่ะ
ในการดำเนินกิจกรรมเนี้ยมันมีอะไรบ้างเพราะว่าอยากจะบอกว่าน้องๆอ่ะให้ความสนใจเยอะมากเลยนะครับถึงร้อยคนเลยนะแต่ละปีอ่ะอยากจะบอกว่ามันมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างเพราะว่าเห็นพี่ค่ายก็นิดเดียวแต่ต้องดูแลน้องๆเป็นร้อยเลย
อ๋ออุปสรรคหลักๆเลยก็ แบบขอเท้าความก่อนว่าค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชนของเราอะค่ะมันเป็นค่ายจิตอาสาเนาะคือเราทำด้วยใจ
ครับ
ใช่ใช่
อะมันไม่มีค่าตอบแทนอะไรทั้งสิ้นคือเราเราเอาใจ
เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร
ใช่เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรทำด้วยใจ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใจจริงๆค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรเลยนอกจากใจค่ะ
ใช่ ซึ่งมันก็เราก็จะแบบ อุปสรรคของเรามันก็จะเป็นพวกแบบว่าเอ่องบประมาณในการแบบเราเข้าไปทำค่ายอะค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งแบบเราก็แก้ปัญหาด้วยการแบบเราไปเปิดหมวกเปิดหมวกในที่นี้นะคะก็คือเราจะเอาแบบว่าพี่ๆในค่ายแล้วก็ลูกค่ายบ้างไป
อืม
อ่า
แสดงศักยภาพใช่
ใช่ค่ะไปแสดงศักยภาพที่แบบในบริเวณรอบๆมหาลัยหรือว่าในรอบๆจังหวัด khon kaen ก็คือแบบว่าไปร้องเพลงประมาณนี้ค่ะแล้วก็ มีการทำเสื้อขายด้วย
อืม
ใช่ก็จะเป็นการที่แบบว่าเรา
โปรโมท
โปรโมทเสื้อหน่อยอ่ะโปรโมทเสื้อหน่อย
อ่าโอเค
ขอโปรโมทเสื้อได้ไหมคะ
ค่ะก็เสื้อของเรานะคะแบบ
เป็นเสื้อยืดเนาะเสื้อยืดแต่ละปีนี่จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอุ๊ย อุ้ยขอลุกได้ไหมคะเพราะว่าแบบข้างหลังมันเลิศข้างหลังมันแบบ
ได้ได้ได้ครับ โอ้อันนี้อันนี้ออกแบบเองนะ
ออกแบบใช
อันนี้คือให้ให้นักศึกษาร่วมกันส่งเข้าประกวดจนกว่าจะได้ลายนี้ขึ้นมา
่ เออใช่ค่ะ
มีที่มาที่ไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็เสื้อตัวนี้นะคะราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเสื้อของทางค่ายของเรานะคะก็สามารถร่วมสั่งซื้อเสื้อของเราได้นะคะผ่านทางแฟนเพจ Facebook ค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชนของเราค่ะซึ่งมีราคาเราขายกันนะคะที่ตัวละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะรายได้หลังจากเราหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะเราจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกคนนะคะไปช่วยเหลือน้องๆที่โรงเรียนบ้านสว่างโนนสูงค่ะ
อืม อืมโอเคครับถ้าใครสนใจนะอยากเข้าเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือน้องๆครับก็
ใช่
จากปัญหาเนาะเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละเพราะว่าเรามาทำด้วยใจนะครับเป็นจิตอาสาเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือปัญหาเรื่องของทุนทรัพย์นะครับแต่ว่าเราก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาใช่ไหมครับโดยการที่ไปเปิดหมวกบ้างตามท้องที่ต่างๆนะครับโดยการให้น้องๆนะครับไปแสดงศักยภาพ
ใช่ค่ะ
เพื่อนำเงินมาระดมทุนกันเพื่อไป
ใช่ค่ะช่วยเหลือ
มอบให้แก่น้องๆที่โรงเรียนด้อยโอกาสนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ผู้เชิญชวนน้องๆที่แบบว่ามีความสนใจอยากจะเข้าค่ายในปีถัดไปว่าค่ายนี้มันมีความพิเศษและมันมีความน่าสนใจยังไงถ้าเกิดมาเข้าค่ายนี้แล้วจะได้อะไรครับ
ค่ะก็สำหรับน้องๆที่สนใจกับค่ายเรานะคะนิติศาสตร์สู่ชุมชนนะคะน้องๆสามารถติดตามรายละเอียดแล้วก็ข่าวสารได้ที่แฟนเพจ Facebook ค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย khon kaen ได้ค่ะพี่ๆจะอัปเดตข่าวสารตลอดเวลาเลยจะมีการเปิดรับสมัครหรืออะไรยังไงก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจนี้ค่ะและก็มี ไอ จี ด้วยนะคะ ไอ จี ก็เป็นนิติสู่ชุมชน สิบเอ็ด ค่ะก็จะเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะก็สามารถติดตามข่าวสารจากตรงนี้ได้ด้วย และก็ ทุกท่านนะคะสามารถ ร่วมร่วมกิจกรรมกับเราได้ใช่ด้วยการที่ท่านสามารถบริจาคสิ่งของ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนหนังสือที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็ขอวงเล็บว่าแบบทางโรงเรียนมี request มาเป็นหนังสือธรรมะนะคะเพราะว่า
อ๋อเหรอหนังสือธรรมะเนี่ยนะหนังสือสวดมนต์
ใช่ค่ะเพราะว่า โรงเรียนโรงเรียนที่เราจะไปอะค่ะมันเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ
โรงเรียนวิถีพุทธค่ะ
อ๋อครับเออ
ใช่เขาแบบ มีแบบ plan จะทำห้องธรรมะ
ครับ
ให้
อ๋ออันนี้คือมีความแปลกใหม่มากเลยนะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเนาะอยากได้หนังสือ
ทางค่ายก็อึ้งเหมือนกันค่ะเพราะว่าปกติเราก็แบบนำอุปกรณ์กีฬานำอุปกรณ์การเรียนเข้าไปให้แต่รอบนี้เป็นหนังสือธรรมะแบบหากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อแฟนเพจ
ครับอ๋อ ครับ
Facebook คณะ ค่ายนิติศาสตร์สู่ชุมชนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย khon kaen ของเราได้ค่ะสามารถติดต่อ เพื่อบริจาคของได้ค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะครับ สำหรับใครนะครับมีความสนใจอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือน้องๆนะครับโรงเรียน
บ้านสว่างโนนสูง
สว่างโนนสูงค่ะ
บ้านสว่างโดนสูงนะแล้วก็ใครที่มีหนังสือสวดมนต์เยอะๆครับอย่าลืมนะทางเพจต้องการมากๆเลยนะครับสามารถ
ด้านล่างนี้เลยค่ะ
สามารถส่งมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือน้องๆจากทางโรงเรียนบ้าน
สว่างโนนสูงค่ะ
สามารถร่วมกันบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ให้กับน้องๆได้อีกทั้งสามารถบริจาคเงินแล้วก็ร่วมกันซื้อเสื้อยืดของทางพี่ๆค่ายได้นะครับแล้วก็ทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย khon kaen นะครับได้มุ่งเน้นให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปเรียนรู้จากประสบการณ์จริงแล้วก็ให้นักศึกษาได้ไปสัมผัสชุมชนจริงๆเพื่อที่จะบริการสังคมในเรื่องของการให้สังคมนะครับได้ตระหนักรู้ถึงหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับสำหรับวันนี้ครับผมณัฐีสุมาลัยพิธีกรดำเนินรายการครับแล้วก็
อ่าพี่แบมค่ะ
พี่โซออยค่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วติดตามกัน อี พี หน้าว่าจะมีเรื่องประเด็นอะไรน่าสนใจทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย khon kaen ติดตามเพจไว้นะครับ